สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอ่ะเข้าเรียนกันเถอะปะ
ครับ
ค่ะ
คนแซ่ๆของพวกเราอ่ะ วิ่งไล่มาเลย เอาจริงสิพร้อม ไป ไป นึกว่าจะแน่เธอ
เรียบร้อยปะทะ ซ่า เวลาเจอเพื่อนเรียบร้อย
อุ้ย ปิดก่อน เรียบร้อย อ้าว สวัสดีพาย
สวัสดี
สวัสดี เธอจะไปไหนเหรอ
เราจะไปโรงเรียนน่ะ
ดีเลย งั้นไปด้วยกันเถอะ
ไป
เวลาเจอเพื่อนซ่า
ชุดนี้มัน อึดอัดใช่ไหมเลยเว้ย
ใครขว้างอะไรมาวะเนี่ย ต้องเจอซะหน่อยแล้ว อ้าว
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย มาทักทายกันหน่อย จะว่าไปก็ได้เวลาเรียนแล้วนะ ไปเรียนกัน
เวลาเจอครูเรียบร้อย
อ้าวคุณครู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอ่ะเข้าเรียนกันเถอะปะ
ครับ
ค่ะ
เวลาเจอครูซ่า
โอ้ย โอ้โหเด็กสมัยนี้ไม่เห็นหัวครูกันเลยอ่ะ
เวลาเรียนเรียบร้อย
อ้าวได้เวลาเรียนแล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับ คุณครู
อ่ะโอเคหยิบหนังสือขึ้นมาได้เลยค่ะโอเคค่ะเปิดไปที่หน้า 35 บทความในหนังสือเนี่ยอ่านว่าอะไรจากนั้นจับใจความบทความให้ได้แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เวลาเรียนซ่า
อ่ะทุกคน ได้เวลาเรียนแล้ว แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 35 ค่ะ นักเรียนได้ยินไหมคะว่าเปิดหน้าที่ 35 นักเรียน นักเรียน
ฮะ อะไรเหรอครับ
รู้แล้ว เปิดเอง รู้แล้วอะแล้วทำตามหรือเปล่าล่ะ เก็บมือถือ
แกมือถือที่บัว
ก็ได้หรอ ต้องให้ด่าต้องให้ว่าถึงจะยอมทำกัน ดูบทความนะคะในหัวข้อนี้นะคะดูบทความนี้ในหัวข้อเรื่องนี้นะคะคุณครูจะให้ทุกคนอ่านแล้วก็จับใจความเรื่องสำคัญนี้ให้ได้ว่าเขา
ตอบคำถามเรียบร้อย
คำถามท้ายบทนะคะโดเรมอนใส่ชุดสีอะไร
สีฟ้าค่ะ
ผิดนะคะ
อ้าวผิดแล้วเนี่ย
เอาแล้วมีใครจะตอบอีกบ้าง
ผมครับโดราเอมอนไม่ใส่เสื้อผ้าครับ
ถูกต้องค่ะโดเรมอนไม่ใส่ผ้านั่นเอง
ตอบคำถามซ่า
คำถามต่อไป โดเรมอนอยู่มอะไร
โห โดราเอมอนไม่เรียนแล้วครู
คุณครูใครจะรู้ครูหนูหน้าเหมือน Google เหรอ แกหน้าเหมือน Google ปะ
อ่ะครูจะบอกแล้วกันว่าจริงๆแล้วนะโดเรมอนน่ะอยู่ม.1
เฮ้ยเพราะอะไรอะครู
ก็เพราะว่าโดราเอม.1
โหครูก็กวนกันนะเนี่ยแต่คุณครูคะร้องผิดค่ะเนื้อเพลงอะมันร้องงี้อังอังอังตกขี้กระจายน้ำลายหยดคนนั้นคือกัน
เอ้าไหนว่าได้เนี่ย
ถ้าฉันพลาดครูก็โดนอะดิ
เดินผ่านครู เรียบร้อย
อ้าว สวัสดีค่ะคุณครูน่า
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
เดินผ่านครูซ่า
ไอเด็กพวกนี้มันเห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอหรือไงเดินผ่านก็ไม่ทักทายไม่ก้มอีกต่างหากเนี่ย จริงๆเลย
เล่นกับเพื่อน เรียบร้อย
เธอเราอยากไปเล่นสกูตเตอร์อะ
พอดีเราก็อยากไปปั่นจักรยานเล่นเหมือนกัน
โอเค งั้นไปกันเลย
ไป
เฮ้ย
พาย เป็นอะไรไหมลูก
เจ็บนิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไรหรือเปล่าอ่ะอ้าวครูครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลงมาดูเพื่อนก่อนมาเร็วเอาแล้วเป็นอะไรเนี่ยถึงได้ล้ม
พอดีหนูอ่านหนังสือแล้วเล่นสกูตเตอร์ไปด้วยอะค่ะ
โธ่ครูรู้นะว่าเราอะตั้งใจเรียนแต่เวลาว่างเราไม่จำเป็นต้องอ่านตลอดเวลาก็ได้อย่างเนี้ยขี่สกูตเตอร์ใครเข้ามาอ่านกันล่ะ
ก็ว่าอยากตั้งใจเรียนอะครับ
แต่ว่าเนี่ยมันผิดที่ผิดเวลานะเล่นก็เล่นเรียนก็เรียนสิต้องแยกแยะด้วยเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เล่นกับเพื่อน ซ่า
พร้อมไหมไปกัน
โอ้ย
เสียงใครเนี่ย ไตเติ้ลเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยพอดีผมล้มสเก็ตบอร์ดครับ
โห กาก
ฮะจริงเหรอแล้วเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
โห กาก
โหเธอก็อย่าไปซ้ำเติมเพื่อนสิแล้วเนี่ยจะเล่นอะไรก็เล่นกันระวังไม่ใช่เล่นเอาเป็นเอาตายกันขนาดนี้
โหลุกขึ้นโอ้ยสปอยว่ะลูกแง่มากเลยสู้ฉันก็ไม่ได้ ไปแล้วนะคะคุณครู
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่าอย่าซ้ำเติมเพื่อน
โดนหมาไล่ เรียบร้อย
โห ออสการ์ วันนี้ยังอากาศร้อนเหมือนเดิมเลยเนาะ
ใช่
ออสการ์ ได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงหมาใช่ไหมที่เราได้ยินอยู่อะ
เออ นั่นสิ เสียงหมา มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันหมานี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีอะ
ก็วิ่งสิรออะไร
เย้ หมาไปแล้วรอสักทีพวกเรา
โดนหมาไล่ซ่า
โอ๊ยทำไมไม่เดินต่อแล้ววะหยุดทำไมเจ็บเลยไหมเนี่ยไททัน ใช่เสียงอะไรปะ
นี่มันเสียงหมานี่นะ
โอ้ว่ะจริงด้วย
เอ้า แล้วอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงหมา ทำไงกันดีอะ
เอาอย่างนี้ไหมถ้าพวกเราวิ่งอ่ะมันก็จะวิ่งไล่เราคนซ่าๆของพวกเราอ่ะวิ่งไล่มาเลย
จริงเหรอ
เอาจริงสิพร้อม ไป นึกว่าจะแน่เธอ ทีหลังอย่ามาเล่นกับคนเศร้าอย่าพูดเราอ่ะ
นึกว่าแน่ที่หลังอย่ามาแซวพวกเราแล้วกันแหละ เจ๋งมากเลยพวกเราขนาดหมายังกลัวเลย
โดนไถเงินเรียบร้อย
งานก็ตกเงินก็ไม่มีเอาข้าวปลาที่ไหนกินวะเนี่ย
ออสการ์หิวจังเลยนะวันเนี้ย ใช่ เนี่ย มีอยู่20เอง ออสการ์วันนี้เธอมีเงินเท่าไหร่
แล้วก็มีอยู่20
เหมือนกันเลย งั้นเดี๋ยวเราไปหาขนมกินหน้าปากซอยกันดีกว่า ไป
เด็กสองคนนี้ดูท่าจะมีเงิน หยุดเด็กสองคนนี้จะไปไหนกัน
จะไปซื้อขนมค่ะ
ใช่ครับ
จะไปซื้อของกันเหรองั้นก็มีเงินนะดิ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีเงินกันเท่าไหร่อ่ะ
มี10 บาทค่ะ
ไม่เชื่อหรอกไหนมาดูดิ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะหรอก็ถ่ายตังค์พวกเธอไงของเธอก็เอามานี่ด้วย
แล้วพี่จะคืนเมื่อไหร่อะคะ
ใครบอกว่าพี่จะคืนมั่วแหละพวกเธออะ
โดนไถเงินซ่า
อยู่ดีๆก็มีเด็กเอาเงินมาให้ไม่ต้องทำอะไรแล้วยึดที่ตรงนี้ไว้ทำกินดีกว่าเผื่อจะมีเด็กผ่านมาอีก หุยมีเด็กอีกแล้วอ่ะ
ไล่หมาโคตรสนุกเลยวะแก
เออใช่
คราวหลังไปไล่หมากันอีกปะ
โอเคไป
มีเงินใช้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
โอ้โหมาเฮ้ยเลยพี่
นั่นดิมีอะไรวะพี่
สองคนนี้มาดูเกี้ยวกาดแฮะต้องเล่นบทใหม่ละน้องอยากเล่นเงินกันปะ
ยังไงอะพี่
ถ้าน้องอยากมีเงินใช้อ่ะตอนนี้มีเงินกันเท่าไหร่เอามาดูสิ
ก็มีอะพี่ต้องเท่าไหร่อะพี่
จะว่าไปที่เธอสองคนมีก็พออยู่นะ
ทำไรอ่ะพี่
เปล่าพี่จะ
ทำไรอ่ะพี่ปล่อยมือจากเพื่อนผมเลยนะพี่
โอ้ยจะหลอกเอาเงินจากสองคนนี้ไม่ได้แล้วดิ
จะว่าไป ผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆเนาะไททัน ไอ้ที่มันดังๆอยู่อะ นักไถเงินอะ
เอ๊ะ ใช่
ดูแลจะเลยหมาที่ไหน
มีคนทำกระเป๋าตังค์หล่นเรียบร้อย
ก็มันในกระเป๋านะเธอ หรือว่าให้ฉันลองดูในกระเป๋าป่ะ โอเค แกกระเป๋าตังค์ฉันหายอ่ะ ไม่มี บ้าเหรอฉันไม่ได้ลืมเอาไว้ที่ไหนเลยนะตกอยู่เหรอ ก็ไม่มีนะคนที่อยู่ข้างๆก็มีเด็กอยู่สองคนอะแต่ฉันไม่คิดว่าน้องเขาจะเอาหรอกแต่ฉันน่ะสิเครียดมากเลยอะไม่รู้ไปตั้งลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าทำหล่นเนี่ย
ไปถ้าว่าให้กระเป๋าตังค์เขาหายอ่ะ
ฉันหาดูทั่วแล้วว่า
ฉันได้ยินแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะช่วยยังไง
โอเคได้เดี๋ยวฉันเดินกลับไปดูก่อนแล้วกันนะเผื่อมันอาจจะหล่นอยู่จริงๆ
มีคนทำกระเป๋าตังค์หล่นซ่า
ไม่มีแกฉันเดินกลับไปแล้วเมื่อกี้ไม่มีจริงๆ แล้วจะทำยังไงดีเนี่ยถ้ากระเป๋าตังค์ฉันหายแย่แน่ๆเลยอ่ะแกเดือนเนี้ยไม่มีตังค์กินข้าวแน่เลยอ่ะแกจะให้ฉันหาไปถึงไหนเอ้ยแต่ฉันนึกออกได้นะ ตอนฉันเดินมาฉันเอามือล้วงกระเป๋า หรือมันอาจจะหล่นตอนนั้น ใช่ สนุกดีเหมือนกันนะ ใช่ จริงอ่ะ อ๋อฉันนึกออกแล้วแกมันหล่นตอนนั้นแหละแต่ฉันกลับไปดูอ่ะเมื่อกี้มันไม่มีแล้วว่ะแต่เอ๊ะฉันว่าแถวนี้มีคนน่าสงสัยอะแก ตั้งสองคนเนี่ยแถมยังมีคนล้อตัวอีกต่างหากแค่นี้นะแกเดี๋ยวฉันจัดการก่อน นี่พวกเธอ เอากระเป๋าตังค์ฉันไปปะ
ไม่
ไม่ได้เอาไป
หนูไม่เอาไปอะไรอะพี่
ไม่น่าไปไงก็มีพวกเธอสองคนนั่นแหละที่อยู่ตรงเนี้ย
หนูไม่รู้กระเป๋าตังค์อะไรของพี่อะ
เฮ้ยไม่รู้
ดูท่าทางการแต่งตัวแล้วน่าจะเป็นขโมยแน่ๆเลย
โหพี่มาตัดสินอะไรกับการแต่งตัวของคนอื่นฮะ
ฉันไม่เชื่อหรอกเพราะกระเป๋าตังค์ฉันนะมันหล่นตรงนี้แล้วก็มีพวกเธอแค่สองคนถ้าไม่ยอมรับฉันจะไปแจ้งความ
ไปเลยไปใครกลัวไปพี่ใครกลัว
เจอคนโดนทำร้ายเรียบร้อย
ฮัลโหลแกฉันรู้แล้วแหละแกว่าใครเป็นคนเอาไปอ่ะใช่ตอนเนี้ยนะฉันกำลังจะไปแจ้งความ ใช่แกรีบตามมาหน่อยดิ
iPhone เหรอ ก็น่าจะขายได้หลายบาทเนาะ
ไม่อยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ย
เอามานี่นะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ยเอามา
นั่นคนโดนกระชากโทรศัพท์นี่นะ
ใช่เธอไปช่วยดิไปเลย
เธอไป
โอ้ ไม่ได้เธอเป็นสุภาพบุรุษนะ
โอ้ยไม่เอา
เราไม่อยากช่วยเราไม่อยากเดือดร้อนเรากลัว
ก็เหมือนเธอแหละไม่อยากหาเรื่องใส่ตัว
ปล่อยเดี๋ยวนี้นี่มันของฉันรอพวกเธอรอฉันจะหน่อยดิเอามานี่นะพวกมันก็จะตาย
เจอคนโดนทำร้าย
ซ่า
เอาฉันมาเดี๋ยวนี้นะที่มันโดนฉัน
ผู้หญิงคนนั้นอะเขาโดนกระชากเลยอะไรสักอย่างอะ
เออใช่อ่ะไปพวกเราได้เวลาเป็นฮีโร่
ไปเลย
ไปช่วยกันเลย
ไม่ต้องห่วงนะคะจัดการให้เองค่ะ
ไปลุย
เฮ้ยนั่นมันเด็กสองคนนั้นเมื่อตะกี้นี่เขาอุตส่าห์ช่วยเราอะเราไม่น่าตัดสินเขาจากภายนอกเลย
เฮ้ย
เริ่ม ครูยิ้มอ่ะครูยิ้มครูยิ้ม
เนี่ยเธอก็อย่าไปทำเติมเพื่อนสิ
หำมันต้องหำ หมา
อีดิเตอร์เห็นหน้าน้องไหม
นึกว่ายังไม่ได้กับพวกสั้นทุยใหม่
พอเลยพอเลย
เอาไว้
ทีหลังยังไม่ได้กับคนซ่าอย่างพวกเรานะ
แหนนึกว่าแหน
แหนนึกว่าแหนเอาไหม นึกว่าแน่
ใช่หมาต้องกลัว
มา
มาหน่อย
เอาใหม่ไม่นัดกันเหรอ
นักเก็ตใช่
มา เมื่อกี้ได้เสียงเลย
ดังแกงเลย
เสียงเลยอ่ะ
จะทำยังไงดีเนี่ยถ้ากระเป๋าตังค์ฉันหาย
บอกตังค์ไม่เอาภาษาตาย